สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พอได้ยืดเตาไปถุง
คือยางเสือบูค่ะกะเย
หนังวะ
สาวขาดีคือยางเสือบูค่ะแก
ไม่ยังแบบไป ยังแบบไว้เลย
อืม
วืบวืบเลย
นี่เขาลูก
เออได้ไหมแม่ลูกบังลาไหมแม่ลูก
ว้าว วันนี้วันเกิดน้องแม็กนะคะวันนี้
เจ้าของวันเกิดก็เป็นบ่าวแล้ว แต่อยากไปหาหมู
เอาถุงมือลูกถุงมือไป
มาลูกมานั่งนี่
กินน้ำแน่ลูก
มานั่งนี่เนี่ยค่ะป้าหญิงก็ได้นี่
มาน้ำป่ามานั่งน้ำป่ามาลูกมา มานั่งแม่หญิง
นั่งค่ะแม่หญิงหนีเร็ว นั่งนี่มานั่งผีมา
โอ้บาน
เด็กๆมานี่เด็กใบหมอนใบหมอนมาปะลองเพลง
ทำ
มาเป่าเค้กกันแล้วลูก
เปิดเดี๋ยว
เป้าเค้กไอ้แม็กบานเป้าเค้กไอ้แม็ก
เร็ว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 
วันเกิดพี่แม็กวันนี้ ควร
มาแม่
กี้ลูกกี้เร็วเร็วเร็ว
น้องนาว
น
นาวมานี่มานี่พาน้องมานี่
วันเกิดน้องแม็
มามาแม่ลูกมาแม่
ก่อน
กนะครับ
ลูก
มา มาดังเพลง
คนอ้วน
มามาพี่ ดับก่อน
แม่ไปใส่สัว
ดีเด้
เล่นเกมอยู่
หืม
มาลูกมาเป่าเค้กกับพี่เร็วๆ
มามามา วัยรุ่นทั้งหลายแหละ
มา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 นั่งลองเพลง
เออ
Happy birthday
เออ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึงบ่ โอ้ ยอีกรอบนึงพี่สามรอบ
ครบแล้วครบแล้วสามรอบแล้ว
รอบจบแล้วเออเออเออ
เอาหาม เออ โอ้ เออเอา
สายมันเกิดแล้วลู
แล้วเค้กมูกิน
ก
สุขสันต์วันเกิดคนอ้วนนะหาม
บานจะฟ้องมันเกิด
ไปเออทางนี้
โอ้ยผู้เบาแม่
ฮะแบบเจ้าออกเอาออกเอาออก
หนูไปใส่ละลูก
เนี่ย
กี้กี้มากินเค้กไปลูก
มาเด้อมาเด้อตัดเค้กเด้อ
เป็นน่าเสียบเนี่ยมันมันเป็นชีสแบบอัน
สตรอเบอรี่เนาะ
แบบเก๊กพุ่งเฮ็ดเป็นบ่แม่นบ่ฮะ
โบแมน
บ่แม่น
ซื้อแล้วทำไม่เคยซื้อ
เดี๋ยวแม่เอาอันนั้นก่อน
วันเกิดคนอ้วนวัยรุ่นได้ไว้เด้เขาสิไปเด้ต้องฟ้าวเป่า เขาสิไปรอแล้ว
เบอร์เดย์แม่ตอบบุแกนไหน
เตาสูตร อ๋อ
อย่างน่ะ
อันนั้นคือใส่เลือดหมดโซ่
อืมเบียร์ อืม
ร้อนอยู่เอาสอบรถเนาะ
เออกินแล้ว ดึงเงินกาออก
อืม
เนี่ยค่ะแบบเป็นแม่ตามมา
วันเกิดคนอ้วน
ต้องเอาเหนียวก่อนบ่
เออแก้วรถนะ
เออเขาจะพูดดี
ยกขึ้นขึ้นค่ะ
ยกขึ้นดึงขึ้น
ค่ะกินแต่ยา
แม่นเด้ออ้วน
อืม
เออ
มีไฟมันยังยิงอยู่เลยลูกอ๋อยังคือแก
เออมัน
เออ
อ๋อมันยก
เมื่อแกออกมาสิปาดได้
มันยกไปได้เด้อลูก มันได้แบบนี้
อามาคุณยายเปิดก่อน ลูกติดตาม เจ้าของมันเกิดไม่ยังขาดูเลยเด้อนี่
เขาสิไปเลย
เพื่อนรออยู่ตั้งหลายเด้อ
เปิดเฮ็ดดิ
อืม
ให้ละเด้อละบางหัน
อุ้ยอันนั้นกับของเก่าของใหม่ตั้งหาก
เอา เอาให้ไปละเด้อบ่ทันได้อันนี้อยู่ให้แม่
มันจะมาย้อนหลังได้จังไหนอยู่นี่ยาย
ให้ไม่ได้เลยไม่ได้ให้อร่อยแล้วเดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวนี้ละเนาะหามเนาะ
ว้าย
เออว่าเด้อขวัญเอ้ยอย่าดีมีแห้งเด้อล่ะสุขสันต์วันเกิดเด้อลูกเด้อให้ให้เลี้ยงง่ายๆอย่าเว้ายากเด้อเว้าง่ายๆเด้อลูก
ยาก
อ่ะ
เด้อ
โอ้บ่บอกอย่างจักเทื่อ
บ่เคยเฝ้ายากจักเทีย
บ่ไปเลาะไสอยู่นำอยู่นำบ้านนี่แหละ
ผูแม่แม่ผูกผูกอย่าไปปาดเจ๊ก
บ่ไปหมอลงหมอลำไสบ่ไปจักเทื่อ
บ่บอกอยากจะเกียบ่เพราะว่าบ่เว้า
เบาๆดิ
อันนี้ท้องยา
เออ
อันนี้ท้องป้าพรฝากมา
เออว่า
มีการฝากความป่าก็ได้
ป้าพร เออป้าเฮ็ดงานด่วนบักหลานที่บ่ทันรถ
เอ อ
อืม
ป่าป่าเหตุงานดิ
เนอะ
จากที่บอกเก่งคักป่าเพิ่น
หายกว่านี้หายกว่านี้ ดีกว่าใจดีกว่าใจ อยู่ดีไม่แห้งเด้อบักหลาเด้อ เป็นข่าวเป็นนาง
อ้วนอยู่เด้แต่ว่าเมื่อหันงามอยู่เด้เพิ่น
อย่าตีทหารก็พอเด้อยาบ่ให้เป็น
ฮะ
อย่าเป็นเด้อทหารน่ะ
เนี่ยมันมีก็สิเป็น
เอ
แนวมันมีเห็นสิ้
ตัว
ย
เป็นจังไดล่ะ
พ่อกับ
คืดน้ำคืดน้ำ
กันไปแล้วก็ขึ้นน้ำดิ
ไม่แห้งเด้อบักหลา ไม่แห้งเอ้ย
อ่า สมบูรณ์ดี
หักแพงกันคือเก่าเนาะหำเนาะ ลูกพ่อโอดเด้อนี่ลูกพ่อโอดเด้อนี่
อ่า
เออ
พ่ออดก็อันอันลดหุ่นคักแล้ว
เออ คือกัน
ที่มากมันก็บอก
แม่ยัง
เออ
ตามใจชุแนว
แล้วปะ
จะว่าเพิ่นสิไปผ่าตัดเพิ่นย่าน
แล้วปะ
อยู่รถอยู่รถ
เพิ่นติดทหาร
เดี๋ยวเราบอกแล้วเราบอกเลย
แล้วเราบอกจังไดฮะเนี่ย
แปลงเพศ
สิไปแล้วสิไปแล้วไปรุ่นเขาเช็ดยังกันพุ่นแล้ว
เพิ่นสิไปแปลงเพศจังว่าโอ้ย
จอมแขนให้อ้ายเนี่ยลูกจอมแขนให้อ้ายแน่พ่อใหญ่ผูกแขนเออโดนมาพี่เนี่ยหาม
พ่อแปลงกับแปลงโดดเด้ออีหลาสนดอกขยันหลานเพิ่นติดทหาร
พ่อใหญ่ผูกแขนให้
ดับแขนให้ร้านเนี่ย
เออให้สูงเก่งๆคือพ่อ้ใหญ่นี่อย่าเว้ายาก
อยู่ดีมีแห ง รวยๆ
เออ
ให้พ่อใหญ่ได้อาศัย ให้ได้เงินหลายๆเป็นสิบสิบล้านโลดรวยๆสาธุ
รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคือหน้ายุ่ยแล้ว
สาธุสาธุ
รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคือหน้ายุ่ยแล้ว
อ่าได้อยู่เถอะ เออมันเกิด
จักยาเหมือนทุกคนน่ะ
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เค้ก
ก็ลืมยา
แม่แบ่งกับบอกเค้ก
เอ้าคือบ่หุ่มนี่
เหียน <laughs> บางแขนหลานเนี่ย เออแขนไง
ย่างได้บ่ยาย
ได้เลี้ยง
ขี้เอเตอร์ใหญ่ได้ดิ
อืมเลี้ยงเบิดสุคน
เออ
เด็กเตือนเด็กเตือนกับล่องเคียบได้ดิขี้เอเตอร์ใหญ่ได้ดิ
เจดมคนเดิมไหมนี่ เจดมคนเดิมเลยว่าอะไรเลย
คีเตอร์เนาะ
ขี้เอเตอร์ใหญ่
เออคีเตอร์ใหญ่
เด็กเด็กบักเด็กแล้วก็ล่องเคียบ
ขอดกระบอกไง
กินพ่อลงโลด
ขอดให้แน่เออขอดไว้
คุณแม่โดมนะครับ แมนเจติกเจเพนนะแม่เฒ่าบ้าวหน้า
พี่ทีมคือบอกหันมากขอโทษเอิญมัน
มี
โอ้ยจักแล้วคือบ่โทรเอิ้นสันบ่จักจักมันอยู่หม่องไหน
เออบอกกันมามา
เมาเมามาเส้นสวง
มามากินว่ายี่หนุ่ยเอิญมันเออเอิญว่า เบ็ดเบ็ดเบ็ดได้คู่ให้แท่นได้ยิงนะลูกให้เราไม่กินแล้วให้กินแล้วเด้อ
พ่อพ่อก็ไปย่างกุ้งอะไรนั่น
โอ้เออเออเออดีมากดีมากดีมาก
เบา
โอเคนะครับผมบรรยากาศนะครับ
อีกสองสามอีกสองสามปีก็งัดอาหาร
<laughs>
อืม นั่นหำ
แต่ยายหาแนวเปิดไว้บ่เห็น
โอเค
อีกสองปีบ่ มันรับอันนั่นละบ่แม่นบ่ไปอีหยัง
ใบอันนั้น
อืม
ไม่เรียก
อ่า
เขาเปิดไหว้ถ่านะพุ่น
มือแดงอะไรทำอะไร
โอ้วันเกิดของแม็กน้ำตัวมือนี่
เอายังให้ลูกอะไรวันเกิดลูกอะ
ไปผูกแค่ในลูกค่ะ
ฮะ
ผูกแค่ในลูก
เออผูกก่อน
นั่งลูกเฮานั่งมันโดนเฮา นั่งอยู่นี่ละหำอย่าเฝ้าหนี
เอาลูกผูกแขนบ่ลูก
เอาละบ่เอาละบ่อยากไปหาหมู่
อย่าเฝ้าหนี
ไป เปล่าค่ะยินอยู่ไปหาแต่มู
อืม
วัยรุ่นเนาะธรรมดาละ
เบาไง
อืม ไปโลดแต่ว่าจะไปไปเลาะบักหลาจะขี่รถเลาะอืม
ใช่อยู่ดอกว่าไปรอ
มันไปใส่อยู่ในเฮีย
เออใคร
หมอง
นลอยน่ะ
ให้แน่ตันบ่ไปรอไก่ล่ะ
ใครแล้วดีแล้ว
มาไปใส่เถอะ
น้องเตินที่เราบ่กินฮอดเขาจอยคักย่างก็สิบ่ไปแล้ว
ป้าท่วงอยู่บอกลาว่ากินเขาวบ่
อุ้ย
โคตรแท้
ลูก
โอ้อะไรนี่
ป้ากับไม่
กินมาม่าที่เดียวมือนึงโลด
ลายแต่ว่า อ่ามาพ่อผมเป็น
เพื่อนอยู่ว่าปากว่าไปกินมันเกิดได้มา
มามายาวยาวมาถือ
อืมบ่กินหยัง
บ่ปากว่าว่าจังได
มาถือมาถือ
อืมสิหลายปานใดก็บ่เหลือบ่เหลือ
มาหามพ่อถือ
กินมาม่าที่เดียวเท่านั้น
เอิ้นว่าจังไดแต่ว่าปาก
เอาพัดบ่อยผูกอัน
อันน้องเตอร์
ฝ่ายเป่าเด้ พ่อน่ะ ไม่ได้เป่าลูกกันยังผูกได้หรอผูกโลดอยู่
พ่ออ่ะ
โอ้ยอย่า
ไม่ไม่ ยายกุลละจิบคำหนึ่ง
จักกินเบียร์มาก
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
มาแม่ลูกมาเอาเค้กมาเอาเค้ก
เออไม่เยอะ โอ้ผู้ใดหลายแล้ววัน
ป้ากันผูกฝ่าย
เอิ้นเอิ้นเลย
ถ้าจังไหนบันเอายังตัด
แม่ไหนก็ให้ป้าผูกฝ่ายเป่าดิ
โอ้ย
หัวลูกเออตัดแล้วนี่เป็นอันเป็นอัน
ข่อยหัวอย่างเดียว
เป่านะ
เป็นอันเป็นอันให้เขาไปลง
หายพ่อเขาบอกเด้อ
อ๋อนี่เป็นอันเอาเอานี่ใส่ให้เขามา
ฝ่ายห่อนบ่ ฝ่ายห่อนบ่เลยเป่าฝ่าย
มันหุ่มอยู่บ่ยาย
เป่า
ภาพแข็งแรงเด้อเป็นเด็กดีเด้อบ่าเด้
ไป
อ
เป่า
เป้าก็ได้ให้พ่อนร้าน
โอ้โหไก่ยังว่า
ใช่บอกง่ายๆอย่าเว้ายากขั้นพ่อแม่เว้าก็อย่าเถียง
แม่ ไปใส่มาใส่กันปลอดภัย
เถียงอยู่ว่ะ
บ่บ่เคยเถียง
อย่าเจ็บอย่าเป็นอย่าป่วย
บ่เคยเถียงมีแต่เบียดรถหนี
บ่เคยเถียงเพิ่นนี่บ่เคยเถียง
โอ้
เอาสอบไปว่าอะไรยายคือว่าเอาสอบไป
แห้งเด้อบักหลาเออ
สอบไป
เลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เลี้ยงย่าเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าพร้อม
กูบอกไงกินเฮียกินแห้งตัว
อืมอีกสองสามปีก็ไปคัดทหารยังอยากตีทหารอยู่
บ่ติดดอกมาหำ
ติดดอก
เดี๋ยวแต่สิได้
ย่าบ่อยากให้ติดแล้ว เห็นพ่อมึงแล้วย่าเราสิเป็นลม
เอามาเอาเลย
มาเอาไปลูก
เด็กๆเห็นแล้ว
โอเคโอเคได้แล้ว
เด็กๆมาเอาเค้ก แห้งไปลำบากไปอยู่
ทีนะผมเจอ
เดี๋ยวหน่อยมันเอาเถอะ
ในกินไผ่ แต่พอมัน
เอาเค้ก
ฮะ
ลูกมาให้
อ๋อพวกมันเดี๋ยว
น้ำ สิบมือก็บ่ได้อาบน้ำมันว่า
ให้ย่ายิ้มนะลูก
เออ
เจ๊อย่าไปยืนอยู่หันมากินมากินมากิน
นั่นแหล้วมันใส่เท่าเดี๋ยวนี้
ไปย่ายิ้มย่ายิ้มแล้วมักนั่น
ไว้
เออ
จักหน้าที่เจ้าของมาจะมากินไว้
แม่น ไม่คนมันสิได้ซื้อ
เกี่ยกินเบียร์มาก
ตากระเบีย
คือได้เงินหลายอะเนาะ
เปียก
นี่ใส่เขากับ
ว่าแม่นพ่อหาโทรศัพท์หรือบ่เนาะบัด
จองคนยังกินอยู่บ้าเฮ็ดจองมาความ
ไปยักบาทแล้ว ยักบาทแล้ว
ดีสดใส
จองเออจองไม่นั่นล่ะ
ลองง่าย
ดีคือหยังนี่
ใส่หนีเขากันก็สีไล่ออกจากว่างตระกูล
ๆเป็นบ่าวแล้วเบิ่งหน้าได้บ้าง
ครับ
พ่อยัง
หน้าเลี้ยงไงแล้วเลี้ยงหน้าได้บ้านไงล่ะ
อ่า
เอาเมียเอามาเลี้ยง
ว่าแองว่า
จักหน่อยไปบ่ได้ล่ะเด้นี่
ไปได้คือเก่าล่ะน่ะ อ่า
เบิร์ดแล้วบอกว่านะเบิร์ดแล้วบอกไปเลย
แห้งลำ
อบอุ่นนะคะอันนี้แม่ใหญ่เพื่อนอันนี้ย่าแท้ๆเพื่อนพี่น้อง
รวยๆขึ้นน่ะ
โอเค